สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวฟ้าอมรนะคะ สวยๆนะคะนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านบน ด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นสวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 นี่ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ 4 เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3นะคะ พาดข้าม3เส้นไป จับพาดข้าม3เส้นค่ะ นี่นะคะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นไปค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะจับพันมา จากรูที่1ทะลุรูที่3มานี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ แต่แบบนี้เราก็สอดลอด3เส้นไป สอดลอด3เส้นกันไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไปอยู่นี่ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปค่ะ สอดลอด3เส้นตามแนวริบบิ้นไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ จับมานะเราก็สอดเข้าไปแบบนี้ สอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะนี่ค่ะแล้วให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ นี่นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ พอเสร็จแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ1ครั้งนะ แล้วก็พับมาด้านหลัง1ครั้งค่ะ นับ1นับ2นะคะ สอดรูที่2นะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะสอดลอดไป สอดลอดกลับไปบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ สอดแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ เปิดเส้นออกมานะ จับริบบิ้นมานะคะบิดมาด้านนี้ค่ะนี่นะคะบิดมาแบบนี้ รอบที่หนึ่งนะคะบิดอีกรอบหนึ่งค่ะหมุนอีกรอบหนึ่งนะคะ วนเส้นของตัวเองนี่ค่ะ สองรอบนะคะบิดมาแบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหลัง สอดรูถัดมานี่ค่ะ นะคะดันมาแบบนี้ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นะคะจะพับมาด้านนี้วนมานี่ค่ะหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็วนอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ให้ได้สองวนสองรอบนะคะ พับมานะ พับมาด้านหลังนี่ค่ะดันไป แบบนี้ นี่ค่ะ นะคะวนสองรอบนะ ดันขึ้นมานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นมานะคะ จับพับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมานะคะบิดเป็นกรวยแบบนี้ นะคะดึงมา นะคะได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมา จับดึงมาค่ะ พับมาด้านหลังนี่ค่ะ พับมาด้านหน้านะคะบิดเป็นกรวยมาแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ ได้กลีบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวฟ้าอมรนะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ